และก็อยากจะเตือนว่าวิถีทางแห่งการฟังธรรมะก็คือ ตั้งสติเอาไว้ในกาย แล้วก็ทำให้ตนเป็นคนที่พร้อมจะรับรู้คลื่นเสียงและคลื่นแสงทั้งหลายได้อย่างพร้อมบูรณ์ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้ปัญญาใคร่ครวญพิจารณาตามไปด้วย เรียกว่ามีสติในการฟัง มีใจจดจ่อจับจ้องจริงจัง ตั้งใจที่จะรับรู้รับฟัง แล้วสิ่งที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ก็คงจะช่วยปลดปล่อยจิตวิญญาณของท่านให้มีเสรีภาพมีอิสระมีความสุขสมบูรณ์ หรืออย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด รู้จักรับผิดชอบชั่วดีที่ห่างได้มากขึ้น เพราะการฟังธรรมถือว่าเป็นการทำบุญชนิดหนึ่ง การฟังธรรมก็ถือว่าเป็นการทำกุศลให้เกิดขึ้น กุศลที่แปลว่าความฉลาด สิ่งที่เราไม่รู้ก็ได้รู้ สิ่งที่รู้แล้วก็ได้รู้มากขึ้น และสิ่งที่รู้มากขึ้นแล้วก็ยิ่งจะทำให้เราแจ่มแจ้งกระจ่างสว่างชัดได้เยอะขึ้น ความหมายของการฟังธรรมมันก็คือสูตรสำเร็จของการที่เราจะต้องมาเปลี่ยนแปลงนิสัย และก็แก้ไขพฤติกรรมของตัวเราเอง เอาพระธรรมที่ฟังแล้วนั้นมาขจัดขัดเกลา ฟอกจิตให้ใสสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ เมื่อจิตวิญญาณของเราได้รับการฟอกขจัดขัดเกลาให้ใสสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ วิถีทางแห่งพฤติกรรมที่จะนำเสนอต่อโลกต่อสังคมต่อตนและคนอื่น มันก็เป็นวิถีทางของความถูกตรงถูกต้องไม่บกพร่องในกิจกรรมการงานที่เราทำ อันนี้คือประโยชน์คือสาระของการฟังธรรม แห่งขอลูกหลานที่รักทั้งหลาย จงพร้อมใจ เต็มใจ แล้วก็ตั้งใจที่จะรับสดับฟัง ธรรม ซึ่งถือว่าเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ทางวิญญาณ ที่หลวงปู่ได้มีและอบรมสั่งสอนกันสืบสืบมา